เทคโนโลยี Trend ในปี สองพันยี่สิบสอง นะในปีนี้มีอยู่เทคโนโลยีหนึ่งนะครับที่กำลังเป็นที่น่าสนใจเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยี Trend นะครับอีกตัวหนึ่งนะกำลังได้รับความนิยมเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็คือ Hyperautomation ครับจริงๆแล้วตัว Hyperautomation นะครับมาจาก สองคำนะครับก็คือคำว่า Hyper จริงๆแล้วแปลตามรากศัพท์ก็คือแปลว่าเหนือกว่า หรือว่าล้ำกว่านั่นเองนะครับ Automation ก็คืออัตโนมัติเป็นระบบอัตโนมัตินะครับเมื่อสองคำนี้มารวมกันนะครับก็คือเป็นระบบอัตโนมัติที่มันเหนือกว่าหรือล้ำกว่านั่นเองนะครับจริงๆแล้วตัวนี้มันก็ได้รับการพัฒนามาจากเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของพวก อาร์ พี เอ เทคโนโลยีต่างๆที่เคยได้อธิบายหรือได้แชร์กันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับจริง Hyperautomation เนี่ยเป็นเทคโนโลยี Trend ที่กำลังอยู่ในกระแสนะครับแล้วก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับอย่างมากเจ้าตัว Hyperautomation นะครับอย่างที่เรียนแจ้งไปก็คือเป็นลักษณะของการทำระบบอัตโนมัติให้มีความล้ำมีความเหนือกว่านะครับให้มีความอัตโนมัติมากยิ่งขึ้นเจ้าตัว Hyperautomation นะครับแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ ประเภทนะครับมี สี่ องค์ประกอบประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับส่วนแรกนะครับลืมมันไว้ได้เลยนะครับก็คือตัว อาร์ พี เอ นะครับ อาร์ พี เอ เนี่ยก็คือเป็นพระเอกนะครับของตัว Hyperautomation เลยนะครับ Robotic นะครับ Process Automation นะครับก็คือเป็นลักษณะของการเขียนโปรแกรมหรือพัฒนาโปรแกรมให้สามารถที่จะทำงานนะครับซ้ำๆนะครับรวมกันเป็น process เดียวให้มันทำงานแบบอัตโนมัติได้นะครับเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยก็มีใช้กันอยู่หลากหลายนะครับอย่างที่เคยเล่าไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับส่วนถัดมานะครับก็คือเป็นลักษณะของตัวปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ นะครับแล้วก็พวก Machine Learning ต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเอามาเสริมนะครับตัว Hyperautomation ให้ตัว Hyperautomation เนี่ยมีความทันสมัยนะครับมีความอัตโนมัติมากยิ่งขึ้นนะครับเอามาช่วยอะไรครับตัว เอ ไอ ก็คือเอามาช่วยในการคิดวิเคราะห์จำแนกแยกแยะแล้วก็ประมวลผลนะครับช่วยทำให้ระบบอัตโนมัติเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถที่จะคาดการณ์อะไรต่างๆได้ด้วยแล้วก็ทำให้ process ต่างๆเนี่ยจำแนกอักขระข้อความนะครับหรือเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆสามารถที่จะอ่านออกมาได้จากไฟล์ที่เป็นลักษณะของ พี ดี เอฟ ที่สแกนมาอะไรพวกนี้ครับก็ใช้เทคโนโลยีพวก เอ ไอ ทั้งนั้นเลยนะครับส่วนที่สามนะครับก็คือ Business นะครับ Process Management นะครับถือเป็นแก่นของตัว Hyperautomation เลยนะครับ เพราะว่า Business Process Management นะครับก็คือเป็นลักษณะของการออกแบบกระบวนการนะครับหรือว่า Workflow ให้องค์กรหรือธุรกิจต่างๆเนี่ยทำงานได้แบบอัตโนมัติ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ดีไซน์ตัว บี พี เอ็ม นะครับตัว Hyperautomation เนี่ยก็จะไม่มีประสิทธิภาพก็จะทำงานได้ได้น้อยลงนั่นเองนะครับตัวนี้คือหัวใจเพราะว่าถ้าเกิดเราดีไซน์ Workflow หรือ Process ออกมาดี สั้นกระชับรวดเร็วนะครับ Hyperautomation เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบสุดท้ายของ Hyperautomation นะครับก็คือมองในเรื่องของพวกการทำ Analytics หรือว่าทำพวก Data Analytics แล้วก็วิเคราะห์ให้มันลงลึก Insight ลงไป อาจจะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์ออกมาเป็นลักษณะของพวกรายงานนะครับเป็น dashboard นะครับเพื่อช่วยในการตัดสินใจขององค์กรหรือของผู้บริหารนะครับเอาไปใช้ในการตัดสินใจเพื่อวางแผนกลยุทธ์อะไรต่างๆนะครับให้ระบบอัตโนมัติเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แล้วก็ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลกำไรต่างๆนะครับให้องค์กรเนี่ยมี รายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ สี่ ส่วนประกอบหรือองค์ประกอบหลักของตัว Hyperautomation นะครับครับทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างของเจ้าตัว Hyperautomation กันนะครับว่ามันมีตัวอย่างอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับก็คืออย่างเช่นเรื่องของพวกระบบบัญชีในแต่ละองค์กร หรือว่าองค์กรต่างๆ ที่เราใช้หรือว่าเราทำเกี่ยวกับเรื่องของงานบัญชีต่างๆนะครับเราสามารถที่จะดีไซน์นะครับ workflow ต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้ระบบนะครับในเรื่องของการทำบัญชีต่างๆนะครับตั้งแต่ต้นน้ำจนสุดปลายน้ำเนี่ยมันมีความเป็นอัตโนมัติมากยิ่งขึ้นนะครับตั้งแต่การสแกนอ่านข้อความในในตัวเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นะครับการจัดเก็บลงในฐานข้อมูลนะครับการดึงหรือว่าแปลงออกมาเป็นลักษณะของรายงานสรุปบัญชีต่างๆ พวกนี้เราใช้ลักษณะของเป็น Hyperautomation ได้เลยนะครับแล้วก็เรามีการนำพวก เอ ไอ Machine Learning เนี่ยมาใช้ในการประมวลผลด้วยนะครับจริงๆก็คือตัว อาร์ พี เอ แหละแต่ว่ามันเป็นขั้นกว่าของ อาร์ พี เอ มันล้ำกว่า อาร์ พี เอ นั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะยกให้ฟังนะครับก็คืออย่างเช่นเรื่องของพวกงานบุคคลนะครับงานบริหารการบุคคลในในองค์กรหรือหน่วยงานนะครับต่างๆ ก็คือสามารถที่จะใช้ตัว Hyperautomation ได้ เริ่มตั้งแต่เรามีการรับคนเข้ามาทำงานนะครับการสัมภาษณ์คนนะครับมีการจัดเก็บข้อมูลนะครับตั้งแต่การสัมภาษณ์เข้ามาการประเมินของผู้มาสัมภาษณ์นะครับจนถึงกระบวนการที่จะรับเข้ามานะครับการจ่ายเงินเดือน การเก็บประวัตินะครับของบุคคลนั้นที่เข้ามาทำงานแล้วในองค์กร พวกประวัติฝึกอบรม การประเมินผลบุคคลในแต่ละปีนะครับเพื่อขึ้นเงินเดือนต่างๆพวกนี้ครับเห็นไหมครับว่ามันมี process มันมีขั้นตอนของมันต่างๆนะครับจนถึงการเลื่อนตำแหน่งต่างๆพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมโยงในแต่ละขั้นตอนออกมา แล้วก็ทำให้มันเป็นระบบอัตโนมัตินะครับมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใช้พวก เอ ไอ Machine Learning หรือเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยแล้วก็พัฒนามันออกมาโดยใช้พวกเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของการทำพวก Hyperautomation นะครับก็จะสามารถที่จะออกมาเป็นลักษณะของ Hyperautomation ที่มีความทันสมัย แล้วก็ช่วยองค์กรนะครับช่วยเหลือองค์กรในการทำให้องค์กรเนี่ยมีประสิทธิภาพมีผลกำไรมากยิ่งขึ้นครับ